สวัสดีครับผม อะไรเนาะลุงพันธุ์วิ่งมางานเข้าอย่างเนาะมีหยังมีหยัง มีหยังปะ ฮะ
เพื่อจะเอารถไถมาปั่นตรงนี้นะ
อ๋อ
ตรงนี้มาออกจากพื้นที่เป็นการด่วน
ลั่นลั่นขอลั่นลั่นหน่อยขอลั่นลั่นหน่อย นี่ครับบ่าวนุ บ่าวนุก็ไปเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนแทนลุงนะครับ ยกโป้ยกโป้ยกโป้ ยกโป้นะยกโป้นะ แจ๋ว ลุงพันธุ์ไปไหนนะลุงพันธุ์ไปไหนนะ เอาค่า
ไปไม่ได้ครับ โอ้โหลองนี้
เรียบร้อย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 
ล้อหน้ามันนิ่งครับ ล้อหน้าครับ จะไม่แน่นครับเพราะว่ามันอมน้ำเยอะ มันอมน้ำเยอะครับ นะปัญหาที่ไม่ไปเพราะว่าข้างหน้ามันมีดินหนาอยู่ นะดินข้างหน้ามันเยอะครับทำให้ รถออฟโรดมันติดนะ โอ้โห
งานเข้านะครับงานเข้า งานเข้าใบยางนะครับผม
งานนี้ต้องพึ่ง บาวโน่ร้านลุงพลครับ
มีเชือกไหมมีเชือกไหมมีโซ่ไหม
มีครับมีรถลุงพันมีครับมีตัวหนึ่ง
เอาโซ่เอาสลิงก็ได้
โอ้โห
โอ้นี่นะครับพี่น้องเรา
ลุงพันใหญ่จะรอว่าตรงไหนดินมันอยู่
โน่โน่โน่
ตรงนี้มันไม่แน่น
ขอกำลังเสริมด่วน
นะ
เรียก น้องมา
ตามไม่ได้เอามาตามดูตามออกนะครับเสียออก FC เสียออก
โอ้นะคะ เมื่อวานก็รถไถ วันนี้รถอันนี้
โยกเอาไปให้มันโยกไปให้มันครับไปให้มันครับ ไปแล้วครับไปแล้วไปแล้ว
มันไม่ผมขับไหมขับไหมขับไหมอยากขับอยากขับ ถือให้หน่อยถือให้หน่อย
เมื่อยฮะ
โจถือพี่โจหน่อยโจ
เอาถือให้หน่อยเจ้า
มาเลยนอนเลย
เอาเนี่ย
นะจ่าบอก จ่าเอ็มบอกไม่ได้ต้องขอจัดนะ จ่าเอ็มบอกต้องให้ผมครับนะ จัดเลยครับนะจ่าเอ็มบอกมานี่ไม่ได้
ก็ทดสอบพื้นที่ดูครับดินตก
เอาแล้วครับนะ โอ้โห นะ โอ้โหบาลูมันดูเฉยเลย
ไปแล้ว
ลุงพันธุ์เกิดอะไรขึ้นทำไมเป็นอย่างนั้น
ดินมันหลม
ดินมันลม
เออ
ลุงพันธุ์รู้ไหมลุงพลเห็นปุ๊บยกสองแขนเลยเย่
<laughs> ก็ โซนนี้เนี่ยมันจะลม
ใช่มันอ่อน
แต่ว่าโซนนั้นขับได้
นั่นน่ะลุงพันธุ์ข้างบนมันเหมือนแห้ง
ก็พอดีได้ยินเพิ่นบอกว่าจะมาฝึกหัดขับรถนะ
อ่า
เราก็มาทดสอบบอกว่าตรงไหนมันลมแล้วก็จะได้แจ้งให้เพื่อนทราบ
อ๋อจะได้ประสบการณ์จริง
ว่าตรงนี้มันลมเด้อ
อ๋อจะได้โดนลุงพล
ก็โซนนี้ห้ามมา
ไม่ตรงนี้มันเป็นจุดรับน้ำไง
แมน
มันอุ้มน้ำ
ครับเวลาเพื่อนมา
มันต่ำกว่าเพื่อนไง
เวลาเพื่อนมาหัดขับรถก็ต้องไม่ต้องมา
เออ <laughs> โอ้ยไม่ขยมไม่ขึ้นนะ
ใช่นะครับ
ใช่ขึ้นได้เพราะผมขยมหลังให้มัน
เป็นยังไงโอ้เป็นไงครับมือครับมือชีพ
โอ้ รถแรงรถแรงรถแรง
โอ้โห
พอดี
รถแรงรถแรง
ได้ยินเพื่อนบอกว่าเพื่อนจะมาเป็น
โอ้ยดีแล้วครับมาดูที่ช่องผมคนเดียวครับผมจะภาพภาพที่มัน
หัดขับรถนะ ถ้ามาหัดขับรถนี่จะได้รู้ว่าโซนนี้นี่ไม่ให้เพื่อนมา
อยู่บนรถครับทุกสถานการณ์
พี่ยังทำไมเป็นอย่างนี้เนี่ย
ก็ต้องมาแค่
โอ้โหไม่มีบุญได้เห็น
จากนี้มานี่ เอาโค้งไปนั่น
ใช้ตั้งแต่วิ่งมาเลย
ทางนี้นี่บ่ลง
เมื่อกี้ไม่ได้ภาพเลยเพิ่งรู้เมื่อกี้
บ่
โอ้โห
โอ้ไม่ทันอ่ะ
ควันท่วม
เดี๋ยวขออีกรอบได้ไหม
เมื่อกี้ไม่ได้ อีกรอบนึงคงไม่ไหวแล้วครับข้างหลังมันจะกระหัก
เต็ม
โน่โน่กล้องให้โน่ กล้องโน่กล้อง
โอ้แต่ว่าแรงจริงๆทดสอบความแน่นครับ
ขออีกรอบได้ไหม ขออีกรอบได้ไหมยังเมื่อกี้ไม่ได้ภาพอ่ะ
โอ้รถแรงรถแรง
รอบต่อไปต้องเป็นบ่าวลูกกระจาเอ็มแล้วนะครับคันนี้ลอง
คลิปที่อะไรนี่ คลิปที่อะไร คลิปเดียวนี่บอก
นะ
เออ
ขี่ลงไปยังกันครับ
โชว์ครับโชว์โห
ไปลองขับนะ
นะครับบอสจะโชว์ครับ
อ๋อ
FC
จะขี่ลงมายังเอา
โอ้พอดีเพิ่นว่าเพิ่นสิมาหัดขับรถ
ไม่ได้สิฮัด
อ๋อพอดี
นี่นะหลายคนอยู่
เทสให้บ่
เที่ยวทางกันสินะมาฮัดขับรถแม่น
เออคือหัดขับรถแล้วบัดนี้ถ้าสมมติว่า ครับแบบนี้มันโอเคนะเพราะว่ามัน
เข้าไม่ได้
แต่
เข้าไม่ได้ครับ
เดี๋ยวเกิดอะไรขึ้น
เข้าไม่ได้ครับ
เข้าไม่ได้
ไป
ติดครับ
ติดขาเข้าไม่ได้ครับ
โอ้โหติดครับ FC นะ
ขาเข้าไม่ได้
ติดครับ
มันเลื่อนบ่อไม่ได้อีก
ได้มันตี
เลื่อนบ่อไม่ได้อีก
เอาละเคซี่กับโจ้
บอกก็เลื่อนไม่ได้อีกติดของอีก
เดี๋ยวที่จับไปดี
คุณนาทีจะทำอะไร
เล่นแล้วนะ
เอาแล้วเตะพุง
เข้าได้แล้วแต่จะเป็นยังไงเดี๋ยวรอชม
เตะพุง ดูเตะพุงนะคะเตะพุง
นะ
ขอ
เตะพุง
ควันดำนะครับผม
นะเดี๋ยวรอชมครับเป็นไงนะครับ
พี่เซลควันดำนะ
โอ้ นะครับ
แม่มาต่อยจะขึ้นจะวิ่งมานะไม่เคยได้เลย
โอ้ดีนะครับดีนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้รถแรงรถแรง ถ้าไม่ใช่ใบยางไม่ขึ้นแล้วเมื่อกี้
ไม่เป็นไร